ป๋าพาเที่ยววันนี้เราไปเกาะซีบูที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะเพื่อไปดูฉลามวาฬเราเดินทางไปถึงเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเราไปกับเรือลำนี้นะครับเขาเรียกว่าเรือแมงมุม เราค่อยๆไปไปไม่มีเครื่องเพราะว่าเดี๋ยวปลาฉลามจะหาย เราก็ว่ายไปใกล้ๆแล้วก็นิ่งๆไว้ลงไปดู ว่ามันอยู่ตรงไหน นั่นแหละครับพอเราเห็นปุ๊บเราก็หนาวเลย เจอแล้วนั่นน่ะ อันตรายชิบเป๋งเลย ปากกว้างเป็นเมตรเลยเราเกือบโดนมันกินละ เมียผมก็ว่ายเข้าไป เกือบเข้าปากมันแล้วล่ะ ผมก็ว่ายหนีก่อนเลย กลัวมันกินก่อนถีบเมียไว้ข้างหลังนั่นแหละไม่รู้ตัวใครตัวมันละตอนนี้มองไม่เห็นละใครเป็นใคร อีกนิด เมียก็จะเข้าปากปลาฉลามละเกือบจะได้เมียใหม่แล้วเนี่ย แม่ว่ายไวกว่าเราอีก สุดท้ายเราก็ขึ้นไปบนเรือเพราะหายใจเกือบไม่ทัน โคตรเหนื่อยเลยทริปนี้ น่ากลัวชิบหาย ผมเนี่ยเกือบไม่รอดหายใจไม่ทันมันเหนื่อย ดูเอาละกันใคร ว่ายเก่งกว่ากัน โวยวายกันเต็มที่เลยตอนอยู่ในน้ำมันว่ายมาหาเราเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ว่ายหนีมันถีบมันออกไป ขาเขอมั่วไปหมดดูสิ เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมด แต่อย่างน้อยเราก็กลับมาไม่ตัวเปล่านะได้ภาพสวยๆกลับมาต้องเยอะแยะแน่แต่พอดีฟ้ามันไม่ค่อยใสน้ำมันไม่ค่อยใสมันขุ่นไปนิดนึง ภาพมันก็เลยมัวๆไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะแต่เราไม่ไปแล้วล่ะกลัวเหนื่อยด้วยบ๊ายบาย